สวัสดีค่ะ พ่อกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เลิกดี
ยกเสาเอกก็เว้าไปปะไร
พี่ดอนแกยกเสาเอกมืองามเด้อค่ะ วัน วันพฤหัสเนาะ ยกเสาเอกน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้
ละ มีสามร้อยเจ็ดร้อยนะ
เก้านาที สี่โมงเก้านาทีนี่
อันนี้มีจะแผ่นเลย อันนี้มีจะแผ่นเนี่ย
สามสามแผ่นสามแผ่น
ให้แต่ปูไว้อันนี้เร็วแต่ปูไว้อันนี้เร็ว
ตะปูอยู่ในนู้นน่ะนะเออทางปูนน่ะ
เสายังไงเลยเนี่ยอู้เสายังมาตรฐานเลย รุ่นใหญ่
โอ้ยตะปูยังไงเนี่ย ตะปูตะปู
เดี๋ยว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 
ทางใดกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลเขาเลยเลย
เอาตะยัง อ้าวคุณยาย
ว้าเขาจะเอาขึ้นเลยยังไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอลูกก่อนนะ
เจใหญ่เด้อค่ะเจ้าของบ้าน
สามตัวตรงมันนี่
จากชลบุรี
คำยืนกระยายยืนกระยาย
อ้าวเอิ้น
โอ้ดังๆเลยค่ะขอเสียงเลยค่ะ
เฮ้ย อีสานเนี่ย
จับ จับ โอ้ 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 ยายแดงเรียก
ไม่ได้เหยียบไหมเหยียบ
มันต้องให้กูดักมึงจริงได้ป้อยไปอีกว่าเราได้ป้อยไปอีกแม่ค่ะ
ตาหน่อย
ข้างหลังกันทั้ง
พ่อกระตายยังไง
ขาตึงไปทำไม เออ
ทำที่มายาม
จับไปไกลๆว่าต้องไหน เออ ดักไงเนาะ ปลาแข็งโตโม่ไหลเลยๆเขาเลยว่ะ
เต็มใจเลยเลย
เสียดายเสียดายกระตาหน่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะหนูเป็นลูกน้องค่ะ
ตอนนี้
อาลีมาจับแล้ว
บ่ขึ้นนะลูกบ่ขึ้น
ไอ้ไอ้เล็กโรยเลยเด้อเล็ก เล็ก
เอาเอาเอา
หันดอกไม้
เอาปล่อยเชือกมาแน่ปล่อยเชือกมาแน่
อ้อมตาเลย
ปล่อยได้มาแน่ปล่อยได้มาแน่จะเข่งหลายคนว่า
บอกไก่ไก่นี่ก็ได้
หลายรับน้ำมันต์กันตะกอน
คนลุกไปเลย
สาธุ สาธุสาธุอาจารย์ก็ประโยชน์
ดาลี
ตอนนั้นมันเลยเวลาเลย พ่อเขาตักใส่ ปลาเขาลังเขาใส่เนาะ ก็เลยมันเลยเวลาเดี๋ยวที่นี่ ปลาเขาใส่อีหลายคนเขาไม่รู้
เลยต้นต้นแค่ไหนเป็นเก้า
อืม
เป็นเก้าเป็นเก้า ดีหมดเลยดีหมดเลยเห็นว่าดี
เออใส่มันลงใส่เลยยกกระวังมันหักเด้อใส่กูน่ะ ปลาเข้าหลายเลยนี่เดี๋ยวฉันพายามเดี๋ยวฉันพายาม
ไปไหนใส่รองเท้าใหม่ดูลูกใส่รองเท้าใหม่ดู เออนั่นแหละเอาลองคน ใบคำใบคูณหนูใส่รองเท้าใหม่ดูจะได้บ่ล้มลูกใส่ไหม เออใส่มันถูกทาง ใครก็ใส่รองเท้าผิดทางหรือลุ่มเบะ
อีกสองรอบ
เหนื่อยจัง
ยืนใกล้ๆหนูยืน
นั่งก้องก็ได้นั่งก้องก็ได้นั่งอ่ะ
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนี่นั่งนี่แหละนั่งแถวไม้แหละ
เอาเหรอ
โอ้นั่งนี่ได้ไหมนี่ได้ได้เลย
เสาอย่างไงเลย
เออเสาใหญ่
อัคราแล้ว อัครา
อะไรกู
เมื่อไหร่เธอจะยกเสาเอกคือเขาอีกน่ะ เออ เออ
มาเลยจะได้ยกเสาเอกมึงน่ะ
โอ้ชั้นสี่ชั้นเลยดิ ยังไงตั้งถึงยังวะเนาะเสาเดียวสี่ชั้นเลยได้เฮ้ย
เป็นไรดอก บ้านน้อยกระเป๋าแน่นก็พอแล้วเนาะกบเนาะเอาให้อู้อุ่นแต่กระเป๋า
ผลภาษาก็พอแล้วเนาะ
บ้านหลังใหญ่บ่ไหว
ก้าวก้าวไปทางไหนมีแต่กระตังเนาะโอ้
เงือดหลายวันนี้
ตักตักเอาสายตังเหรียญของนั้น
เดี๋ยวหนึ่งนาที เตรียมตัว
ดอกไม้เอาไว้โรย
เออเก้าเก้าเป๊ะแล้วก็เก้า
โอ้มีแต่แบ่งพันเลย
เตรียมพร้อมเด้อ
หยาบหยาบเลยเนาะ
จับจับจับ
พัดเลย
เดี๋ยวหนึ่งนาทีเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ได้บ่ใครจะแข็งหนึ่ง
ป้าบ่ได้ถามอยู่
นี่นี่
ป้าไปเอาไข่เป็ดมา
เอาเลย
ได้เวลาแล้ว เหรียญเหรียญเก็บเลยลินแม่ลินมาเก็บ
เอาเก็บได้สิ
มาลินมาเก็บ
ถุงแล้วลิ้นมาเก็บตังค์
ลินเก็บเร็ว
เก็บตังค์เร็ว
เสาเอกเรียบร้อย
เก็บตังค์ เก็บเอาแล้วเนาะ
เก็บเอาเก็บเอาลิน
ได้หลายบ่เอ้า เออขอบคุณค่ะเก่งจังเลยยายก่อน ยายขวัญคุณยายได้ เอาไปหยอดกระปุก